ดีมากน้องดีมากโอ้โหเก่งมากเลยเออดีมากดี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 
ไอแฟดโง่นั่นแสบตาเป็นบ้าเลย คนในบริษัทก็คุยกัน อย่างกับตลาดนะ เจ้าเจ้าเจ้าน่ารำคาญบ้าเลย อยากกลับบ้านแล้วสิ ทำไมต้องมาทำงานนี้นะ ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆ อยากรู้ใช่ไหมผมอยู่มาได้ไงตั้ง16 ปีโดยที่ไม่โดนตีนน่ะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันอะอยู่ได้ไงก็ไม่รู้ ก็อยากรู้ป่าดีขนาดไหนก็ลองไปดูตามนี่น่ะ
อิซาโอะคุงคือว่าฉันน่ะนะฉันน่ะชอบนายมานานแล้วแหละ ถึงจะไม่ได้บอกเพราะว่าความต่างทางสถานะก็ตามนะ แต่ว่า
แต่ว่าผมไม่ใช่อิโซนะสิ เสียใจด้วยนะ ที่หลังก็อย่าลืมไปตัดแว่นก่อนจะมาสารภาพรักใครก็แล้วกันนะ หลังจากวันนั้นนะผมก็แบบว่าโดนพี่บ่นหูชาเลยว่าทำไมไปตอบผู้หญิงงั้นแล้วไปตอบอย่างนั้นนะเขาจะเสียใจเอานะนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าแบบ ก็ เขาดูไม่ออกเองนี่นะ ผู้หญิงก็เป็นงี้กันหลายคนแล้วนี่ก็คนที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่ะ ก็ผมก็ใส่แว่นนะแถมมีไฝทั้ง2 เม็ดด้วยอ่ะทำไมดูไม่ออก แต่ว่า ใครจะไปรู้แล้วว่าคำที่พูดในวันนั้นจะเป็นคำสุดท้ายที่จะได้เจอกับพี่น่ะ พอตื่นเช้ามา ก็ไปเจอใครในบ้านไม่ได้ยินเสียงเหมือนที่เคยได้ยินก็เลยจะเดินออกไปดู แต่ว่าก็ เอะใจกับจดหมายที่วางไว้บนโต๊ะน่ะ ก็เลยลองเปิดอ่านดู มันก็ประมาณว่า พ่อกับแม่ไปต่างประเทศแล้วก็เอาอิซาโอะไปด้วยน่ะแล้วก็ทิ้งให้ฉันไว้ไปเรียนที่ Blackhand Academy คนเดียว เอ๊ะไม่สิกับอิซามุน่ะ หา ไปด้วยกันแค่นั้นน่ะนะแล้วก็ทิ้งให้ฉันไปเรียนที่ Blackhand Academy กับอิซามุเนี่ยนะ โอ้ย มันก็เป็นประมาณนั้นเลยอ่ะคือจริงๆไหมคือฉันยังงงอยู่เลยอ่ะแบบว่า
อิเซไปหรือยัง
อะไรล่ะ รู้แล้วนะเดี๋ยวไปนะ
เร็วเข้าเร็วเข้าใกล้สายแล้ว
น่าเดี๋ยวไปแล้วจ้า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 
เร็ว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 
ไม่เอาฉัน ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะ ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะ ตัวผม ต้องตื่นมากลางดึกนี้ทุกคืนเลย เพราะว่า มีเสียงในหัว หลังจากเหตุการณ์อะไรไม่รู้ สักอย่างหนึ่งจึงทำให้ผมเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะ พูดอะไรกับใครสักเท่าไหร่ กลัวจะเป็นปัญหานะถ้าพูดออกไป แล้วมันเป็นเหมือน ที่เคยเกิดขึ้นมาผมก็ไม่เอาแล้วนะ
แต่ถ้านายไม่พูดมันออกมาก็ดีกว่าหรือเปล่านะอิเซะคุง